ของผมเหรอ
ใช่ป่ะของจริงเลยป่ะไปดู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 ไป ใช่ป่ะของจริงป่ะ
เฮ้ยดูดิ
เฮีย
โอ๊ตใจเย็น
ของจริงนะครับของจริงนะครับในนี้
โอ๊ตไปดูเร็ว
ของจริงนะ
โอ๊ตโอ๊ตใจเย็นโอ๊ต
ไอโอ๊ตไปไหน ไปไหน
โอ๊ตใจเย็นโอ๊ต
เฮ้ย
โอ๊ตเพื่อนเห็นผีเหรอ
เห็นอะไร
เห็นผีเหรอ
ไม่เห็น
ฮะ
เออ
เห็นผีเหรอ
ไม่เห็น
เห็นผีไหม
อืม
ไม่เห็นเหรอ
ใจเย็น
ขอพักก่อนเถอะ
ฮะ
เออ
ขอพักก่อน
ขอพักก่อนเถอะ
เออ
ขอพักก่อนเถอะ
ไอ้เชิดเพื่อนมึงขอพัก
เออเข้ามารับหน่อยเข้ามารับมาหน่อย
เพื่อนมึงบอกว่าขอพักก่อนเถอะ
อืม
เออโอเคโอเคเชิญมาแล้วเชิญมาแล้วเชิญมาแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออเออเออ เออเดี๋ยวเชิญมารับเดี๋ยวเชิญมารับ
เชิญมารับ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เชิญมารับ ใจเย็นเออ ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
เออ
ไม่เอา
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เอาโอ้ยมองเห็น
เออฮะ
เออเออเออ
เห็นเหรอ
เห็นอะไร
อ้าว
เห็นอะไร เห็นอะไร
เห็นอะไร
เห็นอะไร พี่ผมว่ามันเห็น
หิวน้ำ
อ๋ออยู่น้ำโอเคโอเค
หิวน้ำเหรอ รออ่ะเดี๋ยวเชิญเอามาให้รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอนี้ก่อนมาแล้วมาแล้วเชิญมาแล้ว
เดี๋ยวเชิญออกมาอืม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  เออเออใจเย็น
ขอน้ำเถอะพักก่อนเถอะ
เออเออ
เป็นไรเพื่อนเป็นไรเป็นไร
เฮ้ยมันเห็นอะไรปะวะ
พักก่อน
อ่ะกูอยู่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 
เห็นอะไรก็ไม่รู้เปล่า
เออ
พักก่อนพักก่อน
เป็นไรเอาพักอ่ะ
พักก่อน
พักอ่ะอ่ะโอเคโอเคตอนนี้ TikTok กี่ท่านแล้ว